ครับผมสวัสดีครับ ผู้ชมนะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้พาท่านผู้ชมนะครับมาที่บ้านหน้าทับนะครับอำเภอท่าศาลาครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ชื่ออาลิต้านะคะค่ะ ก็เปิดร้านที่นี่มาเป็นสาขา2ค่ะสาขาแรกอยู่ที่ภูเก็ตอันนี้สาขา2เปิดได้5เดือนแล้วหลังจากช่วงเวลาว่างจากการเลิกงานส่วนมากที่นี่กลางคืนก็
ครับผม
ส่วนมากจะทำงานตอนกลางวันแล้วก็ส่วนตอนกลางคืนก็จะออกหาอาหารทานกันตอนกลางคืนนะคะแล้วก็อยากเป็น
ครับ
ให้ร้านเป็นจุดนัดหมายเพื่อที่จะเพื่อนๆกลุ่ม ทีมงานต่างๆก็อยากแนะนำนะคะอันนี้ก็คือ ร้านจะตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดงหน้า
นี่ครับ สวัสดีครับ
สี่แยกไฟแดงแห่งความทรงจำ วันนั้นเวลาบ่ายสามเก๋งคันงามจอดรอสัญญาณ
ทับนะคะอำเภอท่าศาลาค่ะอยากเชิญชวนนะคะ บุคคลที่ผ่านมาส่วน อยากจะหาร้านอาหารที่นั่งแบบสบายเพราะที่นี่ เรามีโต๊ะสามารถรองรับลูกค้าได้ถึง250ที่นั่ง
ทางนู้นครับที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอได้
เห็นว่าครับ
กลิ่นรสชาติอาหารของคนนครจะรสชาติเข้มข้นใช่ค่ะ
ใช่ฝั่งนู้นจะเข้มข้นกว่าเอ้ยฝั่งนี้จะเข้มข้นกว่าฝั่งนู้นนะฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ รสชาติจะเน้นรสชาติเผ็ดขึ้นมานิดหนึ่ง เผ็ดกว่าทางฝั่งสงขลา
ครับผม อืมใช่ใช่มีเบอร์โทรศัพท์มีเฟซมีไลน์อะไรไหมขึ้นมาหน่อยขึ้นมาเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้
อา อาได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ0946515663ค่ะส่วนเพจเป็นเพจก็เพจชื่อร้านเลยค่ะ
บอกเลยบอกเลย
cowboy สถานีของกินร้อยนะคะแล้วก็
อืม
มีเฟซบุ๊กส่วนตัวก็จะเป็นนภัสสรผสานพจน์ใช้ชื่อภาษาไทยเลยค่ะ
ภาษาไทย
แดนดินสยาม ปกป้องรักษาแผ่นดินนี้ให้งดงาม เปล่งเสียงคำขานขนานนามอาหารนี้อัญชัน
พยักหน้าหน่อยโอเคครับนี่ก็คือท่านมิสเตอร์ยังนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาทำไมวิ่งขนาดนั้นครับมิสเตอร์ยัง
คือผมเน้นบริการด้วยใจนะครับอยากให้ลูกค้าประทับใจกันได้ทุกคนนะครับผมไม่เน้นเอียงนะครับผม ยุติธรรมดีที่สุดฮะ
คือมานี่เราบริการแจกแจงหาที่นั่งให้เขาเลย
ถูกต้องครับเอาที่ผมทำทั้งหมดฮะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็ติดตามแต่ละโต๊ะว่าอาหารได้ยัง
ครับผม ติดตาม ถูกต้องครับก็คือในหลักการผมเน้นทุกอย่างยกเว้นนะฮะไม่ทันครับอย่างเดียว
จะเป็นไม่ทัน
ครับ
มีอะไรฝากให้ท่านผู้ชมเรา มาร้านเราหน่อย
อยากจะแนะนำนะฮะ ผมก็บอกไม่ถูกนะครับผมก็คืออยากให้ลองประสบการณ์เองดีกว่านะฮะมันจะดีที่สุดนะให้ลองมาแล้วก็จะได้รับรู้รสชาติว่าเป็นยังไงนะให้พนักงานอธิบายกับลูกค้ามามันคนละความรู้สึกนะครับผมอันนี้คือตรงสุดๆแล้วนะฮะ โอเคไหมครับ
โอเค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 งั้นแค่นี้พอครับ
<laughs> อยากให้ได้มาฮะ
โอเคโอเคขอบคุณมิสยังมากครับผม
อานีอันชา
สุดยอดมากๆเลยครับเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหนี่ครับแม่นี่ครับเนี่ยน้องๆวัยรุ่นเพียบนะครับในงานนี้และที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับน้องๆก็จะแต่งตัวเป็นชุด cowboy นะครับนั่นก็คือที่มาของร้าน cowboy
มีความรัก ชีวิตของคนด้ามขวานสืบสานตำนานบทเพลงเพื่อสู่สังคมอานีอันชัน คือฝันของคนรุ่นใหม่ บองมิตรสหายทั่วแคว้นแดนดินสยาม ปกป้องรักษาแผ่นดินนี้ให้งดงาม เปล่งเสียงขับขานขนานนามอานีอัญชัน อานีอัญชา